สวัสดีค่ะ บอส Kru Mamaew นะคะ แห่งแบรนด์ Stone Magic World วันนี้มามอบโอกาสเฮงๆ ปังๆ ให้คุณผ่านสินค้าดีๆ ของ Stone Magic World สินค้าตัวนี้นะคะ คือกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ ใครมีทรัพย์เข้า ยิ่งเงินเข้ารัวๆ ปังๆ เฮงๆ สินค้านะคะ เป็นสินค้าความเชื่อ แต่เป็นความเชื่อระดับสากลที่ทั่วโลกให้การยอมรับ เรานะคะใช้สัญลักษณ์เกือกม้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ทั่วโลกที่ตามสถานที่ต่างๆ เนี่ย รู้เลยว่าถ้าที่ไหนมีเกือกม้าที่นั่นมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ใช้อัญมณีนะคะ เกี่ยวกับการดึงดูดทรัพย์ ใช้สัญลักษณ์ Infinity ตรงนี้นะคะ ความมั่งคั่งเหลือเฟือไม่มีสิ้นสุด ใช้สีนะคะ และลักษณะของซิปนะคะ ในการดึงดูดทรัพย์ Stone Magic World นะคะ เป็นสินค้าที่ไปไกลระดับโลก ปัจจุบันนะคะ 70 กว่าประเทศ มีตัวแทนทั้งสหรัฐอเมริกา สปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม และญี่ปุ่น วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจร่ำรวยสำเร็จกับสินค้ามงคลที่จะทำให้คุณทั้งขายดี และทำให้คุณเฮงปัง และช่วยเหลือผู้คนได้ทั่วโลกกับการมอบสินค้าดีๆ ติดต่อกับตัวแทนนะคะ Stone Magic World แล้วมาร่วมความมั่งคั่งเฮงรวยล้นตลอดเวลาด้วยกัน วันนี้นะคะ มีความสุขใช้ชีวิตตัดสินใจสำเร็จกับแบรนด์ Stone Magic World พาเที่ยวรอบโลกทุกปีค่ะ